มาดูการจับมือร่วมกันนะคะระหว่าง MEA ค่ะกับกฟผ.รฟท.นะคะผนึกกำลังค่ะครั้งนี้เป็นการรองรับยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะที่จะช่วยลดมลภาวะและก็กระตุ้นเศรษฐกิจไทยค่ะ
นายกิรพัฒน์เจียมเศรษฐ์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA พร้อมด้วยนายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และนายอวิรุธทองเนตรรองผู้ว่าการกลุ่มอำนวยการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ร่วมพิธีเปิดสถานีต้นทางบางซื่อการไฟฟ้านครหลวงและสถานีไฟฟ้าแรงสูงจตุจักรการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพร้อมส่งจ่ายพลังงานไฟฟ้ารองรับสถานีกลางบางซื่อและโครงการระบบไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงรวมถึงรองรับการใช้ไฟฟ้าพื้นที่เมืองมหานครในอนาคตเพื่อร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรับเทรนด์การเดินทางด้วยยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อลดปัญหาการปล่อยมลพิษทางอากาศช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจณสถานีไฟฟ้าแรงสูงจตุจักรและสถานีต้นทางบางซื่อกรุงเทพมหานครนายกิรพัฒน์เจียมเศรษฐ์ผู้ว่าการ MEA เปิดเผยว่า MEA เริ่มดำเนินการก่อสร้างสถานีต้นทางบางซื่อตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รองรับปริมาณพลังงานไฟฟ้าสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมกะโวลต์แอมป์เพื่อรองรับการจ่ายไฟฟ้าพื้นที่สถานีกลางบางซื่อและโครงการระบบไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงโดยผ่านการควบคุมบริหารจัดการระบบไฟฟ้าด้วยระบบสกาดาที่ทันสมัยทั้งยังออกแบบให้มีระบบสำรองไฟฟ้าในกรณีเหตุฉุกเฉินโดยบูรณาการร่วมกับกฟผ.ในการเชื่อมโยงระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงจากแหล่งจ่ายสถานีไฟฟ้าแรงสูงข้างเคียงของกฟผ.ในพื้นที่โดยรอบสามสถานีสถานีไฟฟ้าแรงสูงแจ้งวัฒนะพระนครเหนือและลาดพร้าวรวมถึงการเชื่อมโยงจากสายส่งไฟฟ้าจากสถานีย่อยข้างเคียงของ MEA เองทำให้เสถียรภาพของระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงยิ่งขึ้นโดย MEA มีความพร้อมในการจัดการควบคุมจ่ายไฟฟ้าให้กับทุกสถานีรถไฟฟ้าทั้งในปัจจุบัน
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้านครหลวงจะต้องเตรียมการที่จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับการเดินรถนี้ระยะแรกเริ่มนี่คงจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีแดงและเฟสต่อไปก็จะมีเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงดังนั้นมันจึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีกำลังไฟฟ้าที่จะจ่ายให้เพียงพอสำหรับการใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ นั้นการไฟฟ้านครหลวงก็มีการสร้างในเรื่องของสถานีต้นทางบางซื่อขึ้นมา ก็เป็นสถานีต้นทางที่จะรับไฟฟ้าแรงสูงจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเพื่อที่จะจ่ายให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยสำหรับใช้ในการเดินรถและใช้ในกิจการอื่นๆของการรถไฟในพื้นที่บริเวณของสถานีบางซื่อต่อไปจะเป็นข้อดีในเรื่องของการจ่ายไฟที่จะเสริมความมั่นคงให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ MEA ได้เตรียมความพร้อมรองรับการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าสำหรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าที่จะมาทดแทนรถยนต์น้ำมันต่อไปในอนาคตเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนลดปัญหามลพิษทางอากาศตลอดจนการติดตั้งและพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าของ MEA เชื่อมต่อแพลตฟอร์มระบบบริหารจัดการเครื่องอัดประจุไฟฟ้าอัจฉริยะวิเคราะห์ข้อมูลการชาร์จเชื่อมต่อกับ MEA อี วี Application รองรับการใช้งานและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจรในพื้นที่ให้บริการได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ MEA จึงมีความพร้อมพัฒนางานบริการเทคโนโลยีด้านระบบไฟฟ้าที่ทันสมัย ขับเคลื่อนระบบพลังงานอัจฉริยะเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร